สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานรักษาต่อยอด กีฬาเรือใบ ก่อให้เกิดคุณูปการต่อวงการกีฬาเรือใบของไทยในระดับโลก วันนี้เสนอตอนด้วยพระบารมีต่อยอดการกีฬาเรือใบสู่สากล โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานทรงสนับสนุนและทรงส่งเสริมกีฬาเรือใบของชาติเพื่อพัฒนาทักษะนักกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติอันจะเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนไทยหันมาสนใจกีฬาเรือใบให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชฤทัยที่จะทรงสืบสานกีฬาเรือใบอันเป็นที่ประจักษ์ต่อประสบนิกรชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติถึงพระปรีชาสามารถด้านกีฬาเรือใบ อีกครั้งที่ประจักษ์ชัดในพระปรีชาสามารถด้านกีฬาเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั่นคือ การเสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อทรงร่วมการแข่งขันเรือใบในรายการปอโต้พอท่าน52 Super Series Sailing Week TP 52 Super Series 2024 ณ ท่าเรือปอโต้พอท่านเกาะมายองการาชอาณาจักรสเปนในครั้งนี้ นอกจากจะทรงเป็นกำลังสำคัญของทีมวายุในการแข่งขันแล้วยังจะบังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทยและระดับโลกอีกด้วย ทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขันณ The Sailing Lounge บริเวณท่าเรือปอโต้พอทันมีนักแข่งเรือใบทั้ง 13 ทีมจาก 9 ประเทศมาร่วมงานด้วยบรรยากาศเรียบง่ายและเป็นกันเอง ทรงฉายพระรูปร่วมกับสมาชิกทีมเรือใบวายุที่ท่าเทียบเรือเพื่อเป็นกำลังใจอันสำคัญให้การแข่งขันดำเนินไปอย่างเรียบร้อยและปลอดภัยท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนประจำท้องถิ่นที่มารอบันทึกภาพการแข่งขันเรือใบระดับโลก สำหรับการแข่งขันเรือใบในรายการปอโต้พอทัน 52 Super Series Sailing Week TP 52 Super Series 2024 ณ ท่าเรือโพโตพอทันราชอาณาจักรสเปน เป็นการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ระดับโลก โดยแต่ละทีมมีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงทั้งในระดับโอลิมปิกและรายการอเมริกาคัพเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีเรือใบรุ่น TP 52 จาก 9 ประเทศรวม 13 ทีม ประกอบด้วยทีมเรือใบจากสหรัฐอเมริกา 3 ทีม สหราชอาณาจักร 2 ทีม ทีมเยอรมัน ฝรั่งเศส แอฟริกาใต้ ตุรกี บราซิล เขตบริหารพิเศษฮ่องกง และทีมวายุจากประเทศไทย หมายเลขเรือ 27 มีสมาชิกทั้งหมด 15 คน การแข่งขันจะมีทั้งหมด 5 วันวันละ 2 เรส กติกาการแข่งขันคือทุกทีมจะออกสตาร์ทพร้อมกัน และมุ่งหน้าไปอย่างทุ่นที่วางไว้ทางด้านเหนือลม อ้อมทุ่น และวิ่งกลับมาทางด้านใต้ลมเป็นจำนวน 2 รอบก่อนเข้าเส้นชัย โดยระยะทาง 1 เรสจะอยู่ที่ประมาณ 6 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 10 กิโลเมตร ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในตำแหน่ง strategist ของทีมวายุ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ต้องใช้ทักษะพิเศษในการวางแผน และทอดพระเนตรทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ท เพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลม ซึ่งจะส่งผลให้เรือแล่นทรงทำหน้าที่วางแผนก่อนที่ลมจะมาถึงเรือ เพื่อให้สมาชิกในทีมได้เคลื่อนย้ายตำแหน่งถ่วงน้ำหนักเรือได้ทันเวลาตามกระแสลมที่พัดผ่าน เนื่องจากความแรงของลมและคลื่นในแต่ระยะไม่เท่ากัน หากทีมใดสามารถมองทิศทางลมได้เร็วและแม่นยำ ก็จะทำให้เรือแล่นไปได้เร็วที่สุด และเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันทั้ง 5 วัน จะนำคะแนนทั้งหมดมารวมกัน ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล 52 Super Series Trophy ในแต่ละวันของการแข่งขันเรือใบทั้ง 5 วัน จึงดำเนินไปอย่างเข้มข้น เพื่อแย่งชิงความได้เปรียบของทิศทางลมจนถึงเส้นชัย ผลัดกันทำคะแนนให้ได้ดีที่สุดในแต่ละวัน และเรือแต่ละลำนั้นจะแล่นผ่านกันในระยะที่น้อยกว่า 1 เมตร โดยมีทีมกรรมการการแข่งขัน และทีมผู้ตัดสินตามดูการแข่งขันอย่างใกล้ชิด เพื่อกำกับการแข่งขันให้เป็นไปตามกฎระเบียบ และไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเรือชนกัน เนื่องจากเรือ TP52 เป็นเรือแข่งขันระดับกลางปี ซึ่งทรงสมรรถนะและแล่นไปด้วยความเร็วสูง นักแข่งเรือใบทุกคน จึงจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังสูงเกี่ยวกับความปลอดภัยตลอดเวลา จากความมุ่งมั่นและความร่วมแรงร่วมใจกันของสมาชิกทีมวายุทุกคน แม้จะเจอคลื่นลมแรงสภาพอากาศแปรปรวนกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ทีมวายุก็สามารถแสดงถึงการทำงานที่เป็นทีมได้ดีที่สุด และยังถือเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่นักแข่งเรือใบไทยจะได้นำไปพัฒนาวงการกีฬาเรือใบของประเทศไทยสู่ระดับสากล ในการนี้ทรงเป็นตัวแทนของคณะผู้จัดงานพระราชทานรางวัลชนะเลิศแก่ทีมกลาดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับทีมวายุในการแข่งขันครั้งนี้ ทรงสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนไทย ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบในระดับโลก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงมิเพียงทรงทำให้ประเทศไทยได้เป็นที่รู้จักในทั่วโลก หรือส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเท่านั้น หากแต่ยังทรงเป็นมิ่งขวัญของคนไทยในต่างแดนที่มาทำงานและอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรสเปนด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:35 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระครูพิสุทธิวรากร เจ้าอาวาสวัดหิรัญญาราม รองเจ้าคณะอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร ประธานมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ประธานจัดโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2567 พร้อมด้วยคณะเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ที่ได้รับบริจาคจากการจัดโครงการสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และคณะกรรมการอำนวยการออกร้านงานกาชาดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายเทพรัตน์เทพพิทักษ์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำคณะผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปี 2567 นางปัญญาดาหนุนภักดีนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยและเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิริพรชัยสุดนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรลักษณ์รอดอนันต์ประธานคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการทางวิสัญญีวิทยานานาชาติภูมิภาคอาเซียนครั้งที่ 23 นำรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวริณีเล็กประเสริฐประธานราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทยและคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการประชุมวิชาการสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำคณะผู้บริหารโรงแรมอมารีวอเตอร์เกตกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานคอนเสิร์ต Birthday for Back to School เนื่องในโอกาสครบรอบ 22 ปีโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูนเพื่อพระราชทานเป็นค่าชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนในช่วงเปิดเทอม ผู้ช่วยศาสตราจารย์จักริดโปณทองนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนำคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายวิวัฒน์ชูศรีจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบกรุงเทพมหานครโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลจังหวัดนครปฐมโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดนครนายกและโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาจังหวัดปทุมธานีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วันนี้เวลา 17:36 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีและด้านหลังประดับอักษรพระนมาภิไธยสธ.ที่ศิริราชมูลนิธิจัดสร้างขึ้นเพื่อนำเงินบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษาวันที่ 2 เมษายน 2568 ทั้งนี้ปัจจุบันโรงพยาบาลศิริราชมีผู้ป่วยด้อยโอกาสจำนวนมากบางรายต้องใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงเพื่อรักษาพยาบาลทำให้ไม่สามารถรับภาระค่าใช้จ่ายได้การบริจาคสมทบทุนนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยที่ยากไร้มีชีวิตรอดและมีคุณภาพชีวิตปกติหรือใกล้ปกติได้ เหรียญเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีด้านหน้าประดับลายพัดยศด้านหลังมีอักษรพระนามาภิไธยย่อสธ70 พรรษาศิริราชมูลนิธิ จัดทำ2แบบคือเหรียญทองคำจำนวน200เหรียญและเหรียญสแตนเลสองค์พระสีทองจำนวน 70,000 เหรียญ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคและบูชาเหรียญได้ที่ตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราช ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณและที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกศาลายาหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์กระแสรายวันชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิสาขาศิริราชเลขที่บัญชี 016-3-04650-5 หรือบริจาคผ่านเว็บไซต์ศิริราชมูลนิธิ www.sirirajfoundation.org สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 02410 14 1414 ต่อ 101 ถึง 104
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 2/2567 วันนี้ที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงโดยการดำเนินงานมีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบโดยประกาศการเป็นสถาบันการเรียนรู้เพื่อให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงกรุงเทพและพื้นที่ดำเนินงานบนพื้นที่สูงทั้ง 39 แห่งใน 7 จังหวัดภาคเหนือเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้นอกจากนี้ยังกำหนดการจัดงานสัมมนานานาชาติระหว่างวันที่ 1-4 ธันวาคม 2567 และงานโครงการหลวง 2567 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 สำหรับการวิจัยและศึกษาพันธุ์เอเดลไวส์พืชพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพบว่าต้นกล้าเอเดลไวส์เจริญเติบโตได้ดีภายใต้สภาพโรงเรือนและยังพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางต้นแบบซึ่งจะนำออกจำหน่ายในงานโครงการหลวง 2567 สำหรับพันธุ์พืชที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจำนวน 18 ชนิด 44 พันธุ์โครงการหลวงได้วางแผนนำร่องกลุ่มพืชที่ตลาดมีความต้องการอาทิราสเบอร์รี่ ลาเวนเดอร์ สตรอเบอรี่ป่า รวมทั้งมีการขยายพันธุ์ถั่วปากอ้าและถั่วรันเนอร์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สำหรับพันธุ์พืชใหม่ที่มีการขึ้นทะเบียนพันธุ์แล้วในปีนี้มี 3 ชนิด 10 พันธุ์ได้แก่ กุหลาบ เบญจมาศ และแคนล่าลิลลี่ นอกจากนี้ยังมีสาลี่พันธุ์ใหม่ในชื่อ Royal Luscious ซึ่งเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะขยายพื้นที่ปลูกเพื่อให้มีผลผลิตพร้อมจำหน่ายภายในเดือนกรกฎาคมปีหน้า
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ